เห็นน้ำท่วมให้ผมต้องเสียใจ จัง ทั้งที่จะได้ตังแต่มันกลับเป็น ไม่ได้ ข้าวโพดเขียวเขียวหายไปกับน้ำป่ามาเร็ว ข้าวโพดเหลืองเหลืองเขียวเขียวหายไปกับน้ำป่ามาเร็วหมดเลย ก็มันเหลือแต่ เหลือแต่ร่องรอยของมัน ดูสิมันทำกับสัน โถน้ำมันทำสันได้ ถ้าใครเอ็นดูหรือว่าเมตตาและเห็นใจ โปรดช่วยกดแชร์และกดไลค์ โปรดช่วยกดติดตาม ให้คนมาดูผมสักล้านสองล้าน สามล้านก็ยังดี คุณเมตตาปานี ผมบ้าง จะไม่ลืมพระคุณที่คุณกรุณ ผมมา จะขอขอบคุณล่วงหน้า ให้ท่านโชคดีกันทุกคน ให้คุณร่ำรวย ถูกหวยหลายล้าน ให้ท่านมีตัง ซื้อรถซื้อบ้านดังว่า ถ้าคุณกดให้ผม แล้วให้ความเมตตา ผมจะขอบคุณล่วงหน้า ขอกราบ พระคุณ เพลงนี้ผมแต่ง แต่งเองและร้องเอง ไม่ใช่เป็นเพลงหรือว่าเป็นเพลงของใคร ผมร้องจากอก และผมร้องจากใจ น้ำตาผมไหล เสียใจ ดังว่า ไม่รู้จะทำยังไง เสียใจหนักหนา แทบจะเป็นผีบ้า แทบจะฆ่าตัวตาย ถ้าคุณไม่เชื่อก็ โอมาดู ผมอยู่บ้านอิมหมู่ห้าตำบลท่าผาหมอกอำเภอรองตรงนี้ไง ถ้าคุณเอ็นดูหรือว่าอุ้มชูและเห็นใจ โปรดช่วยกดแชร์และกดไลค์ ขอให้คนมาติดตาม ขอบคุณครับที่ท่านช่วยเหลือผม ขอบคุณมากๆครับ